ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะเชิญท่านทั้งหลายมารู้จักมนุษย์ตัวอ ไม่ใช่มนุษย์อะไรมนุษย์อะไรที่เป็นเด็กๆดูยอดมนุษย์ มนุษย์ค้างคาว แล้วก็มีไอ้แมลงมุมใช่ไหมฮะ ไอ้มนุษย์สไปเดอร์ แต่ของอาตมาไม่ใช่ อาตมาอยากให้ทุกท่านเป็นมนุษย์ตัวอ เพราะมนุษย์ตัวอมีความสำคัญ แล้วตัวออยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวเองนั่นแหละ ตัวออยู่ที่ตัวเองนั่นแหละ ไม่ใช่อยู่ที่ใครเลยนะฮะ มนุษย์ตัวอมีกี่มีกี่อย่างท่านทั้งหลาย ฟังอาตมาภาพ อาตมาภาพผูกเรื่องนะ ค่อยๆว่าตามอย่างนี้ถ้าจะว่าตามนะท่องในใจเราจะไป ไปละไปก๊อปปี้มาจากเอ่อ Google ก็ได้ มนุษย์ตัวอคืออะไรท่าน ยิ้มให้ออก กินให้อิ่ม งานให้อึด เงินให้ออม อบายมุขให้อด ครอบครัวให้อุ่น เมียให้ออด ผัวให้อ้อน ลูกให้อุ้ม โทสะให้อั้น หนังสือให้อ่าน ดีให้อวด ศาสนาให้อิง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม มนุษย์ตัวอมีสิบสาม แต่อยู่ในที่ตัวเอง คือตัวของเราเองต้องบ่มเพาะ ถ้ามันหายไปตัวใดตัวหนึ่ง เรียกมันกลับคืนมา เรียกมันกลับคืนมาทวนอีกครั้งยิ้มให้ออกกินให้อิ่มงานให้อึดเงินให้ออมอบายมุขให้อดครอบครัวให้อุ่นเมียให้ออดผัวให้อ้อนลูกให้อุ้ม โทสะให้อั้นหนังสือให้อ่าน ดีให้อวดศาสนาให้อิง ยิ้มให้ออก ตื่นเช้ามาเนี่ยยิ้มบ้างไหมท่าน ตื่นเช้ามายิ้มออกยากดีมีจนอยู่ที่รอยยิ้ม ไม่ใช่ตื่นมามีแต่รอยย่นระหว่างคิ้ว ไม่พบรอยพิ้วเหนือริมฝีปากเลยเกิดมาทำไม ปากยิ้มได้คือใจเราสดชื่น อ้าวถ้าอาตมาเป็นคนยิ้มไม่เป็นนะฮะ ก็จะถามตัวเองว่าแล้วเราจะตื่นมาทำไมเนี่ย พอตื่นมาแล้ว ยิ้มให้ออกบอกถึงใจของเรา
โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน